สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ Epson อีกแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น Epson นะครับ L Series นะครับจะเป็นแท้งจากโรงงานนะครับผมจะเป็น Epson L 220นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เพื่อนสมาชิกนะครับส่งมาซ่อมนะครับผมก็คือหัวพิมพ์นะครับอันนี้ลูกค้า test มาให้นะฮะบอกว่ามันปริ้นมันขาดนะครับแล้วก็ปริ้นไปได้ประมาณแค่1,047 แผ่นเนี่ยปริ้นไม่เยอะนะฮะ แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะ test ไปพร้อมกันนะครับผมว่าเครื่องมันมีอาการยังไงนะครับผม อันนี้เราก็จะ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ต่อกับสาย USB เข้ากับคอมนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะแกะเครื่องเราต้องเปิดเครื่องดูก่อนนะเพราะมันมีปัญหาอะไรมาหรือเปล่านะครับผม เครื่องหมุนทำงานนะครับผมไฟติดนะฮะ หัวพิมพ์ขยับนะครับผม เวลาเราจะเช็คเครื่องนะครับเราก็เปิดฝาดูนะครับดูหัวพิมพ์มันวิ่งดูฟังเสียง นะครับผมว่ามันผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับผม ไฟแดงขึ้นไฟแดงขึ้นนะครับผมเกิด ถ้ากระพริบอย่างนี้แสดงว่าเครื่องมีปัญหานะฮะถ้าสั่งปริ้นมันอาจจะบอกในคอมพิวเตอร์นะครับว่ามีอะไรติดหรือมีอะไรหล่นในตัวเครื่องนะครับผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม มันปริ้นไม่ได้นะครับเห็นไหมมันปริ้นไม่ได้นะฮะ มันปริ้นไม่ได้มัน error นะครับผมลักษณะนี้อาการนี้นะครับ เบื้องต้นเราต้องแกะเครื่องดูก่อนนะครับผมแต่ผมสันนิษฐานนะครับว่าไม่สแกนเนอร์ก็อาจจะเป็นเรื่องของสายแพรนะครับผมเพราะตัวนี้ลูกค้าแกะเครื่องมาเองนะครับผมเวลาเพื่อนสมาชิกแกะเครื่องเองนะครับผมหรือเวลาดูคลิปนะครับผมให้ดูให้จบก่อนค่อยทำการแกะหรือรื้อเครื่องนะครับแต่ถ้านะครับผมยังไม่ชำนาญพอให้ถ่ายรูปไว้ก่อนก่อนที่เราจะรื้อนะครับแต่เบื้องต้นอาการนี้นะครับผมสันนิษฐานไว้สองอาการนะครับก็คือสแกนเนอร์นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับหลอดสแกนเนอร์ไม่ติดนะครับผมสองนะครับผมสายแพรหัวพิมพ์นะครับคือสายแพรตรงนี้นะครับเนี่ยที่ต่อเข้ากับบอร์ดนะครับผม อันนี้เจอบ่อยเวลาแกะเครื่องเองนะครับแล้วตัวอันเนี้ยตัวฝาครอบนะครับผมมันไปเกี่ยวหลุดนะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วก็ลองแกะเครื่องดูก่อนนะครับผมดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม Epson นะครับทุกครั้งที่เราจะแกะเครื่องหรือถอดอุปกรณ์สายแพรต่างๆนะครับผมเราต้อง ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเอากระดาษออกก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับผมแกะเครื่องก็อันนี้ผมเคยสอนหลายครั้งแล้วนะครับผมก็จะมีน็อตด้านข้างนะ นี่นะครับ มาถอดน็อตดูก่อนนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ สแกนเนอร์นะครับน็อตฝาบนนะฮะ เวลาถอดอย่าไปใจร้อนนะครับค่อยๆทำนะค่อยๆถอดค่อยๆทำนะครับผม จากนั้นเราทำการถอดนะครับ ตัว ฝาครอบนะครับโดยการบิดนะฮะ บิด นะครับผม บิดแล้ว ยกออกได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็จับสแกนเนอร์นะครับถอดออกได้เลยนะครับผม ยกขึ้นแล้วก็ถอดสายสแกนเนอร์ออกนะฮะนี่นะ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมว่าเมื่อกี้สายสแกนเนอร์ไม่หลุดนะครับผม แต่มาดูเห็นไหมครับ นี่ สายแพรตรงนี้หลุดนะฮะเพราะว่าเวลา user หรือเพื่อนสมาชิกเวลาเราใส่ฝาตัวนี้เข้าไปครับเนี่ยตัวนี้เข้าไปอะครับผมเนี่ย เราใส่ฝาตัวนี้เข้าไปอะเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเนี่ยเวลาเราประกบตัวนี้เข้าไปครับไอ้ตัวเนี้ยมันไปเกี่ยวนี่ครับมันจะไปค้ำอย่างเงี้ยฮะ ทำให้สายมันหลุดได้นะครับผมถึงบอกเวลาใส่เนี่ย ต้องระวังนะครับผมพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่สายดูก่อนนะว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใส่สายแล้วนะ Epson นะครับ มันสามารถ print test ได้โดยที่เราไม่ต้องต่อสแกนเนอร์นะก็คือเปิดเครื่องมันจะสามารถ print test ได้นะครับผมแต่ไฟสีส้มจะขึ้นนะฮะ แต่ไฟสีส้มจะขึ้นแต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญพอนะครับผมเราสามารถใส่สแกนเนอร์แล้วก็ test ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่สแกนเนอร์นะครับผม ไม่ต้องใส่น็อตก็ได้นะครับใส่แค่ตัวสายแพรสแกนเนอร์เข้าไปนะเพื่อที่จะ ดูการทำงานของตัวเครื่องหรือตัวสแกนเนอร์นะครับผม แล้วก็ใส่แค่นี้ได้นะครับผมไม่ต้องไขน็อตนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊กไฟดูนะครับผมแล้วก็เปิดเครื่องดูนะ ไฟสแกนเนอร์ติดนะฮะ สแกนเนอร์ขยับเห็นไหมครับผม แสดงว่าสแกนเนอร์ไม่มีปัญหานะครับคราวนี้เราก็มาดูว่าไฟสีแดงจะขึ้นหรือเปล่านะครับดูหัวพิมพ์วิ่งนะครับผม เวลาเช็คเราเช็คตาม step นะครับผม ดูแต่ละอาการนะฮะ หรือเวลาเราแกะเครื่องเราก็จะดูนะครับ ว่าก่อนที่เราจะแกะนะครับ อาการเป็นยังไงแกะแล้วนะครับผม ก็ต้องดูอีกว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับเครื่องปกติเลยคราวนี้ เห็นไหมฮะไม่ขึ้นแล้วก็คือสายเมื่อกี้หลุด เห็นไหมครับอันนี้คืออาการแรกส่วนอาการที่2ลูกค้าแจ้งมาหัวพิมพ์ตันนะครับเดี๋ยวผมจะลองล้างหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับโดยการสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่นะครับคลิกขวาที่ชื่อเครื่องปริ้นนะครับผมแล้วก็มาเลือกนะครับผมนะครับ Printing Preference นะครับตัวนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปการบำรุงรักษาถ้าของเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษก็ maintenance นะครับผมคลิกเข้าไปเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดขั้นสูง1รอบนะครับผมการทำความสะอาดหัวพิมพ์ไม่แนะนำให้ทำเกิน2ครั้งนะครับผมถ้าไม่ออกก็เราต้องเช็คในพวกของตลับหมึกนะครับเป็นขั้นตอน ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองทำความสะอาดดูนะครับผม นี่นะครับเครื่องก็จะทำการทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับประมาณสักเกือบ 4-5 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราทำความสะอาดขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา test หัวดูก่อนนะครับว่าหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับผมถ้าหัวมันยังไม่ออกเราก็ต้องแกะหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับแล้วก็เช็คตาม step ไปนะครับผมอันนี้ก็รอประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ หลังจากเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเครื่องก็จะบอกนะครับว่าเสร็จสิ้นนะครับเห็นไหมครับผม เราใส่กระดาษเข้าไปเดี๋ยวเราใส่กระดาษเข้าไป1แผ่นนะครับเดี๋ยวคลิกเสร็จสิ้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่กระดาษเข้าไป1แผ่นนะครับผม จากนั้นเราจะมา print test ดูนะครับผมทดสอบการพิมพ์นะครับผม ตัวนี้นะ ทดสอบการพิมพ์นะครับผม นี่นะครับเราก็พิมพ์เลยนะครับผมกดพิมพ์นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าหัวพิมพ์จะออกหรือเปล่านะครับผม ไฟแดงขึ้นนะครับ ไฟแดงขึ้นเนี่ย มันก็จะฟ้องอาการในคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้คือแผ่นซับหมึกเต็มนะครับผม เห็นไหมครับ ระยะแผ่นซับหมึกเต็ม นะครับขั้นตอนนี้เราก็ต้องปลดล็อกบอร์ดอีกนะครับผม ต้องปลดล็อกบอร์ดก่อนนะครับผมเพราะว่าลูกค้าอาจจะล้างหัวพิมพ์มาหลายครั้งแล้วทำให้บอร์ดมันล็อกง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะปลดล็อกบอร์ดก่อนนะครับผม เราก็จะมีตัวโปรแกรมนะครับเคลียร์ซับหมึกนะครับเขาเรียกว่าโปรแกรมปลดล็อก นะครับผม เดี๋ยวเราจะปลดตัวเมมบอร์ดก่อนนะครับปลดล็อกบอร์ดก่อนนะครับผม โดยใช้โปรแกรมนะครับเคลียร์ซับหมึกนะครับผมเป็นการปลดล็อกบอร์ดนะคลิกเข้าไปครับผม นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับในโฟลเดอร์นะครับผมแล้วก็ Epson นะครับ adjust ตัวนี้นะครับผม adjustment ตัวนี้นะ นี่ครับผม แล้วก็เลือกนะครับผมตัวนี้นะก็เลือกเป็นรุ่นของเราแหละ L220 นะครับผม ตัวนี้ก็มาเลือกเครื่องปริ้นของเรานะครับนี่ L220 นะครับ โอเคนะครับเรากดตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็มาเลือก What in Pad เนี่ยครับผมเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับผมนี่นะเลือกตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไป ติ๊กตรงนี้นะครับเพื่อที่จะการเช็คนะครับผม เดิน error นะฮะ ถ้ามัน error แบบนี้อาจจะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เปิดเครื่องใหม่อีกรอบนึงนะฮะปิดเครื่องปริ้นนะ ถ้ามันขึ้น error แบบเมื่อกี้นะครับปิดเครื่องปริ้นก่อนหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็เปิดเครื่องปริ้นใหม่นะครับ พอเปิดเครื่องปริ้นใหม่แล้วก็ทำการ เคลียร์ใหม่นะครับผม นะครับเช็คใหม่ได้เลยนะครับผม เพราะเราไม่ได้ออกจากหน้านี้อยู่แล้วนะ เห็นไหมครับพอเราเช็คใหม่มันก็จะสามารถเช็คได้ใช่ไหมครับผมเมื่อกี้มัน error หนึ่งถ้ามันเราเคลียร์ปุ๊บมัน error เรากดปิดเครื่องก่อนแล้วเปิดเครื่องใหม่แล้วเราก็เช็คใหม่นะครับผมนี่จากนั้นเราจะทำการเคลียร์นะครับติ๊กถูกตรงหน้านะครับตรงนี้นะแล้วก็มา เคลียร์ตรงนี้นะครับผมนี่นะคลิกเข้าไปครับผมแล้วก็โอเคนะครับผม ลักษณะนี้ก็เหมือนเดิมมันขึ้นอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับเหมือนของผมเนี่ย มันเปิดคอมหลายครั้งนะครับหรือมันเปิดคอมไว้นานเนี่ยบางทีมัน error นะครับเหมือนเดิมนะครับกดปิดโปรแกรมก่อนแล้วก็ปิดเครื่องนะครับผมปิดเครื่องปริ้นนะ โปรแกรมนี้ไม่ต้องปิดปิดเฉพาะเครื่องปริ้นนะครับผม แล้วก็เปิดเครื่องปริ้นใหม่อีกรอบนึงนะฮะ รอให้เครื่องปริ้นหยุดนิ่งนะครับผมแล้วเราจะทำการเคลียร์นะครับผม จากนั้นเราจะเคลียร์ใหม่นะครับผมติ๊กถูกก็อยู่เหมือนเดิมเห็นไหมแต่เราจะกดเคลียร์ใหม่นะครับผมแล้วก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเคลียร์ได้นะครับผมจากนั้นเราก็กดปิดเครื่องนะครับผม นี่นะครับ กดปิดเครื่องนะครับแล้วจากนั้นเราก็กดโอเคนะฮะ โอเค นะครับแล้วก็กดปิดโปรแกรมได้เลยนะครับผม นี่นะ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆเข้าไปเคลียร์ปุ๊บแล้วมัน error เราทำการปิดเครื่องปริ้นก่อนนะครับแล้วเปิดเครื่องปริ้นแล้วก็กดเคลียร์ใหม่นะครับผมมันจะใช้งานได้นะครับผม ตอนนี้อาการที่เราเจอนะครับเจอ3อาการแล้วนะครับอาการแรกเปิดขึ้นมาเนี่ยไฟแดงขึ้นนะครับเราต้องนับก่อนหนึ่งอาการไฟแดงขึ้นนะครับเราแก้ตรงไหนก็คือตรงสายแพนะครับผม2นะครับหัวพิมพ์มันไม่ออกนะครับเราสั่งล้างหัวพิมพ์ไป1รอบนะครับผมจากนั้นนะครับอาการที่3นะครับผมก็คืออาการซับหมึกเต็มนะครับเราก็ใช้โปรแกรมปลดล็อกซับหมึกนะครับผม เราปลดล็อกแล้วเครื่องจะใช้งานได้นะครับผมเราก็จะมา print test ดูก่อนนะครับผมว่านะครับหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์ไปแล้วเนี่ยหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมก็กด print test หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผม พอเรา print test ออกมานะครับผม นะหัวมันก็ยังขาดนะครับผมอาการนี้เราไม่ต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ในคอมต่อแล้วนะครับเพราะว่าล้างยังไงมันก็ไม่ออกนะครับผมเพราะลักษณะนี้นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของการ ตันในหัวพิมพ์นะครับผมอาจจะเกิดจากน้ำหมึกคุณภาพไม่ดีนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้งานเครื่องปริ้นนะครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกเลยนะครับผมผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม แล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งอันนี้อย่าลืมนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำนะ เน้นย้ำทุกครั้งนะครับต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม จากนั้นเราจะขยับตลับออกมานะครับมันจะขยับไม่ได้นะเพราะมันจะติดตัว ล็อกอยู่นะครับผมเราใช้ไขควงนะครับผมดันเข้าไปนะ ดันตัวล็อกตรงนี้เข้าไปนะครับผมขาวๆเนี่ยฮะ แล้วขยับตลับออกมานะครับผมแล้วก็แกะน็อตตัวนี้ออกนะ แล้วก็ถอดฝาครอบหมึกออกนะครับผม ค่อยๆทำนะครับผมแล้วก็ถอดตัวตลับออกนะครับผมจะมีเดือยด้านหลังนะครับ เอาเนี้ยไขควงนะครับผมหรือใช้ใครนิ้วเล็กก็ใช้นิ้วได้นะครับผม ใช้นิ้วแกะได้นะฮะ เนี่ยเราจะดันตัวนี้ครับผมเนี่ย ดันเดือยตรงนี้มันก็จะหลุดนะครับผม เราถอดออกมาแล้วก็เช็คก่อนด้วยนะครับว่ามันมีหมึกในนี้หรือเปล่านะครับถ้าหมึกไม่มีในนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวหัวพิมพ์ไม่ออกได้นะครับผมแต่อันนี้หมึกมันเต็มนะครับผม นี่นะจากนั้นนะครับผมเราจะทำการแกะฝาด้านข้างตัวนี้ออกนะครับผม เนี่ยใช้ไขควงทิ่มเข้าไปด้านข้างนะครับเนี่ย แล้วก็บิดนะฮะเนี่ยทิ่มเข้าไปแล้วบิดอย่างเงี้ยครับเนี่ย ทิ่มเข้าไปนะครับทิ่มเข้าไปแล้วบิดนะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะหลุดนะครับผม การถอดสายแพรนะครับผมนะฮะมันก็จะถอดตัวรับตลับออกมาด้วยนะครับทิ่มด้านข้างนะฮะใช้มือหนึ่งดันขึ้นมาหน่อยนะครับผม แล้วก็ทิ่มอีกด้านหนึ่งนะครับผมด้านข้างกันนะฮะ ที่เราทิ่มคือทิ่มเดือยสองข้างนี้นะครับผมเรายกขึ้นนะมันจะถอดออกได้นะครับผมเราจะมองเห็นน็อตนะครับผมเราก็ถอดน็อตออกก่อนนะฮะมองเห็นน็อตอยู่ที่ตัวหัวพิมพ์นะครับ3ตัวนะครับตัวน็อต ทุกขั้นตอนนะครับผมถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับไม่เข้าใจก็หรือ กลัวว่าจะใส่ไม่ถูกก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับหรือถ่ายเป็นคลิปไว้ก็ได้นะครับจะได้ไม่หลงไม่ลืมเวลาใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปนะครับผม จากนั้นเราก็ถอดยกตลับหัวพิมพ์นะครับยกหัวพิมพ์ออกมานะฮะ เวลายกหัวพิมพ์นะครับตรงนี้อันนี้ต้องควรระวังนะครับ ระวังสายแพรตรงนี้นะครับสายแพรหลังตลับเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยหลุดนะฮะผมนี่นะต้องระวังอันนี้เน้นย้ำนะครับต้องระวังนะฮะเวลาถอดนะ อันนี้ผมก็จะใช้ทิชชู่จับนะครับจะได้ไม่ลื่นนะครับผม จับตรงหัวพิมพ์แล้วยกขึ้นนะครับผมเวลายกเนี่ยสายเนี่ยครับสายเล็กๆเนี่ยต้องระวังนะครับผมเนี่ยค่อยๆนะครับผมใช้มือนะครับค่อยๆนะครับผม แล้วก็ถอด หัวพิมพ์ออกมานะฮะ อันนี้ผมก็จะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์ล้างนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผมล้างนะฮะ ก็จะเทใส่ตัว ภาชนะอะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะหาได้แล้วกัน จากนั้นผมจะใช้นะครับตัวสลิงนะครับ ที่จะมีปลายตัวนี้ผมเอามาจากชุดปั๊มหมึกนะครับเป็นสายปั๊มหมึกของพวก Canon ของพวก Epson นะเอามานะครับ จากนั้นผมจะทำการอัดน้ำยานะครับลงไปนะฮะ ลงไปที่หัวพิมพ์นะนี่ครับผม ทิ่มลงไปนะครับ แล้วอัดน้ำยาไปนะครับผม สังเกตน้ำหมึกที่ออกมาเห็นไหมครับผมมันออกมามันขาดนะฮะเนี่ยแสดงว่าหัวมันตันมากนะครับผม เราก็อัดให้ครบทุกหัวนะครับที่มีปัญหานะฮะ เห็นไหมสีมันก็จะออกมานะครับผม หัวตันแทบทุกหัวเลยนะครับผม คือปกตินะครับถ้าของเพื่อนๆสมาชิกที่ล้างเองนะครับผมถ้ามันตันมากนะครับเราอัดน้ำยานะครับ เราดูดน้ำยาใส่สลิงไว้นะครับอย่างสมมติว่า เนี่ยครับสีดำมันตันมากนะครับผม เนี่ย ผมจะอัดน้ำยาอย่างนี้นะครับ เนี่ยทิ้งไว้สักประมาณเกือบวันนึงนะครับผมอัด เนี่ยมีให้น้ำยามันมีในนี้ครับแล้วก็วางทิ้งไว้นะครับแช่ให้มันละลายสิ่งสกปรกไว้นะครับผมสักครึ่งวันแล้วค่อยมาอัดอีกทีนึงนะครับถ้าไม่หายแล้วอาจจะต้องยกหาช่างนะครับผมแต่ผมวันนี้นะครับผมพอดี ลูกค้ารีบนะครับผมจะใช้เครื่องล้างนะครับเป็นตัวเขย่าหัวพิมพ์นะครับผม แทนนะฮะ เครื่องล้างก็จะเป็นลักษณะ นะฮะเป็นเครื่องล้างหัวพิมพ์นะครับผม เครื่องพวกนี้ก็ถ้าเป็นร้านเพื่อนที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับสามารถซื้อใช้ได้มันไม่ได้แพงนะครับประมาณ 800-900 นะครับผม ซื้อไว้ติดร้านได้แต่ถ้าเป็น user ที่ใช้งานเองแล้วแบบ มันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ล้างแบบที่ผมแนะนำไปก่อนนะครับผมถ้าไม่หายก็ อาจจะต้องยกให้ช่างนะครับเป็นคนจัดการให้นะจะได้ ไม่มีปัญหานะครับผมจากนั้นผมก็จะเติมน้ำยาไปนะครับผม เติมน้ำยาเข้าไปแล้วก็จะเอาหัวพิมพ์นะครับวางลงไปนะฮะ ในเครื่องล้างนะครับผม แล้วก็จะตั้งนะครับผม สัก50 วัตต์นะครับความร้อนนะครับ2 นาทีพอนะครับผม2 นาทีเดี๋ยวผมก็กดนะครับ ก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จดูก่อนแล้วเรามาอัดน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับหลังจากที่ผมนะครับผมใช้เครื่องล้างหัวพิมพ์ล้างแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็ใช้น้ำยานะครับอัดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับเหมือนเดิมนะถ้าเพื่อนไม่มีก็ใช้น้ำอุ่นนะครับ อัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราใช้เครื่องล้างแล้วนะครับผมดูนะครับผมจะใช้น้ำยาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าดูเส้นมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ดูจากลักษณะหัวพิมพ์แล้วเห็นไหมครับผมเส้นมันจะออกเรียงกันมานะครับดูนะครับผมเห็นไหม เส้นน้ำหมึกนะครับ เส้นออกมาเกือบ 100% นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเอาประกอบเข้าเครื่องดูนะครับผม ข้อควรระวังในการถอดหัวพิมพ์นะครับอันนี้ผมเจอ user หรือเพื่อนสมาชิกทักเข้ามาถามบ่อยนะครับผมเวลาเราใส่หัวพิมพ์เข้าไปนะครับ เนี่ยตรงพวกหัวพิมพ์สายแพรพวกนี้นะครับผมอย่าให้ชื้นนะครับผมถ้าไม่มั่นใจใช้ไดร์นะครับเป่าให้แห้งอะนะเพราะบางทีมันชื้นนะครับใส่เข้าไปแล้วมันจะช็อตนะครับผม ตรงสายแพรหัวพิมพ์นะ ฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะประกอบเข้าเครื่องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น สายแพรนะครับเวลาตัวนี้นะครับเนี่ยอย่าให้หลุดนะค่อยๆนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม สายแพรเนี่ยอย่าให้ชื้นนะครับผม ถ้าเลอะมีคราบหมึกคราบอะไรก็เช็ดออกให้แห้งนะครับผม นี่นะครับ ก็วางหัวพิมพ์ให้เข้าล็อกนะครับจากนั้นเราก็ ใส่น็อตหัวพิมพ์นะครับที่เราถอดออกมา3ตัวนี้นะครับผม ตอนใส่น็อตอย่าไปขันแน่นมากนะครับขันให้พอตึงๆมือก็พอนะครับแต่ถ้าขันแน่นมากนะครับผม ถ้าไขน็อตแน่นมากอ่ะตัวหัวพิมพ์มันจะแตกได้นะครับผม เอาพออยู่ก็พอนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ตัวรับตลับเข้าไปนะครับ นี่นะ ตลับหมึกมาเรียงตามสีแล้วนะครับผมเราก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับผม สายมันจะไม่สลับกันอยู่แล้วนะครับ มันจะตรงล็อกของมันอยู่แล้วนะ แล้วก็ปิดนะครับผม ตัวสายแพรนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้นะครับ เวลาเราปิดนะครับผมเนี่ยเราดันเข้าไปแล้วกดลงแบบนี้นะครับ ตัวเดือยเนี่ยจะไปทิ่มด้านข้างนะครับ คือดันเข้าไปแล้วกดลงนะครับผมเนี่ยผมจะดันอย่างนี้แล้วกดลงนะครับผม ครับเห็นไหมมันก็จะแน่นนะครับผม จัดสายให้ดีนะครับ ดูมันเวลามันวิ่งสายไม่ติดไม่อะไรใช่ไหมครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเช็คแค่นี้ก่อนนะครับยังไม่ได้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะ พวก ฝาครอบสายแพรอะไรก็ยังไม่ใส่นะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วก็เทสก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันออกหรือเปล่านะครับผม ผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผม รอเครื่องหยุดนิ่งนะครับแล้วเราจะทำความสะอาดหัวพิมพ์อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมเพื่อที่ทำการชาร์จน้ำหมึกเข้าตัวหัวพิมพ์นะครับ ขั้นตอนที่ควรระวังนะครับผมหนึ่งนะครับผมหัวพิมพ์เนี่ยถอดนะครับผมหรือใส่กลับเข้าไปหัวอย่าชื้น อย่าให้มันมีความชื้นหรือมีน้ำนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีโอกาสหัวพิมพ์ช็อตนะครับสายแพเนี่ยมันจะต่อตรงกับเมนบอร์ดนะครับถ้าหัวพิมพ์ช็อตเนี่ยตัวบอร์ดจะช็อตด้วยนะครับผม ในเครื่องก็จะทำการบูตอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับผม หลังจากที่ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วใช่ไหมครับผมเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมโดยเข้าไปใน Device and Printer นะครับผม นี่นะครับเราเข้ามาใน Device and Printer แล้วเราก็จะเจอเครื่องปริ้นเรานะครับผมคลิกขวาที่เครื่องปริ้นนะครับมาคำว่า Printing นะครับผม Preference นะครับผมตัวนี้นะคลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็มาการบำรุงรักษานะครับผมตัวนี้นะแล้วก็มาทำความสะอาดแบบขั้นสูงนะครับผมหนึ่งรอบนะ แล้วก็ตกลงนะครับผม อันนี้ปิดไปได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เริ่มนะครับผม จากนั้นก็รอนะครับประมาณ 4-5 นาทีนะครับหลังจากที่เครื่องล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หัวพิมพ์ที่เราล้างไปนะครับมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็ใส่กระดาษไป1แผ่นนะครับแล้วก็ทำการเทสหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับว่าหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ผมก็ยังไม่รู้ว่าหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าแจ้งมานะครับมันล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับมันเป็นแบบนี้นะ ผมก็ต้องมาลองเทสดูอีกรอบเหมือนกันว่ามันจะพอใช้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค นะฮะดูจากนะครับผม หัวพิมพ์ออกมา 100% เลยนะครับผมเห็นไหมครับ เครื่องนี้หลายอาการมากนะครับผมถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีปัญหาแบบนี้นะครับลองทำตามวิดีโอดูนะครับแต่แนะนำให้ดูวิดีโอให้จบก่อนนะครับผมค่อยทำนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่เข้าใจเราไปทำมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับกับการใช้งานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมประกอบเครื่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดคลิปเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขยับออกมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะใส่ตัวปิดนะครับนี่อย่าลืมนะตัวปิด น้ำหมึกนะฮะ แล้วก็ ไขน็อตลงไปนะครับผม ตรงนี้นะครับที่ผมบอกไว้นะเวลาใส่กลับนะครับผมต้องระวังด้วยเนาะ มันจะไม่เกี่ยวสายแพรหลุดนะครับผม แล้วก็ใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับผม นี่ จากนั้นเราก็มาบิดมุมนี้นะครับเพื่อให้มันเข้าล็อกนะครับผม แล้วก็ น็อตด้านข้างนะครับ แล้วก็น็อตด้านบนนะครับผม ก่อนส่งงานก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือดูนะครับผม เดี๋ยวลองปริ้นตัวหนังสือดูนะครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของทางร้านนะครับผมถ้ามีปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับหรือเข้าไป ติดตามในแฟนเพจได้นะครับก็ชื่อก็เหมือนกับใน YouTube เลยนะครับอะไรดี1 2 3 4นะครับผมเข้าไปติดตามแล้วก็ สามารถสอบถามใต้ คลิปวิดีโอหรือใน inbox ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ